อ้าวนี่ครับ มาถึงที่แล้วครับมาดูบ้านนะครับ บ้านนิยมชมทุ่ง สร้างมา จะ เดือนเดือนกว่าแล้วครับนี่ ขึ้นมาดูอีกรอบหนึ่ง มาสร้างไปถึงไหนแล้ว นี่ก็จะประมาณ หน้าต่างแรกก็เป็นห้องรับแขก สองก็ห้องรับแขก ที่สามเป็นห้องนอน ช่องเล็กก็จะเป็นห้องน้ำ เราไปดูรอบๆก่อนครับ วันนี้นัดช่างมาจะ มาดูกระเบื้องกับดูสี ไฟด้านบนก็ทำไปแล้ว อุ้ยเห่าอะไรวัยรุ่น ส่วนห้องน้ำก็น่าจะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมั้งแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที พื้นข้างหลัง ที่เทออกมา ชายคานี่ครับเทออกมาสี่เมตร อืม ชนกับห้องน้ำพอดีเลย ที่หลังบ้านก็พอดีไว้ปลูกกล้วย ด้านหลังบันไดหลังบ้าน นี่ก็จะเป็นห้องครัวภายในบ้าน ส่วนตรงที่เรายืนตรงนี้ ก็จะเป็นครัว บ้านบ้านมาดูฝั่งนี้ครับ คือ นี่เป็นห้องครัวห้องนอน ห้องรับแขก วันนี้ไม่รู้ช่างเขาจะมากี่โมง มีฝ้าอะไรฝั่งนี้ ก็เหลือใส่ ที่นั่งตรงนี้ กับตรงนี้ เดี๋ยวไปดู ตัวทางในตัวบ้าน บันไดขึ้นก็จะบันไดห้าขั้นนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เราก็จะทำเป็น ระเบียงที่นั่ง นี่ฝ้าก็ ทาสีลงด้านนอก เข้ามา ขวามือ จะเป็นห้องรับแขก แล้วก็ซ้ายก็มาเป็นห้องรับแขก จะเป็นตัว L นะครับนี่มาอย่างนี้ เหมือนกัน ฝ้านี่ฝ้าหลุมเขาทำแล้วช่าง ฝ้าก็จะรับกันเลยเป็นตัว L ยาว ไปนู่นเลยครับ ส่วนตรงนี้เราจะไม่ได้ทำฝ้า เดี๋ยวไปดูห้องนอน ห้องนอนฝั่งซ้าย โอ้กระบัวกระเบื้องจะเริ่มปูแล้วนี่ ลายแบบนี้ จะปูไปแล้ว แต่ก็สั่งช่างมาประมาณนี้แหละ ขาวขาว ขาวติดดำนิดนึงมาดูฝั่งนี้ก็เริ่มปูกระเบื้องไปแล้ว ฝั่งนี้ปูเสร็จหมดแล้ว ไฟก็ทำแย่มาหมดแล้ว ทุกจุด ตรงนู้นไฟอะไรไม่รู้ มาดูห้องครัว ห้องครัวในตัวบ้านทำซิงค์ ซิงค์ตรงนี้มั่ง น่าจะ ซิงค์กับเตา ต่างก็จะอยู่ด้านนี้ สองบานฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำในตัวบ้าน นี่ครับ ห้องน้ำก็ประมาณ ก็ไม่กว้างเท่าไหร่ครับ สองเมตรห้าสิบ อืม ปลั๊กไฟก็ทำไม่หมดดึงไม่หมดแล้วไฟ บันไดลงด้านนอกมาครัวหลังบ้าน นี่นะครับก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับนี่เอายกมา ขึ้นบ้านใหม่ รวมๆก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับนี่ ยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวมันยังให้มันลง
กระเบื้องกับปูโดดันในนู่น อ้าวลูกดิกมาจากไหนนี่โอ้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  เข้าไปดูบ้านเราไปเข้าไป เข้าเข้าไปเข้าไปอุ้ย เข้าได้ไหมไม่ได้เสียงอะไร มีอู้เสียงงัวอู้งัว งัวหลังบ้าน อุ้ยมันร้องอย่างนั้น ที่เดิมครับปัญหาของเราคือ ที่เดิมคือ กำแพงพังครับพี่น้องครับนี่ กำแพงพังยาวเลย นู่นยาวไปยันนู่น โอ้ บ้านก็ยังไม่เสร็จที ประมาณนี้รอช่าง ทีว่าจะทาสีอะไรหรือจะเริ่มทาไปแล้ว ไม่ได้มาดู กับอีกหนึ่งคือเรายังไม่มีประตูยกยอกไปนะถนนนั่นนะ นี่ กับประตูยังไม่ได้ใส่ที เข้าไป นี่ เพลงเราจะโบราณหน่อยครับพี่น้อง ด้านนอก ที่ติดกันก็เขาก็ทำกำแพงแล้วเหมือนกันประตูเรียบร้อย แต่เรายังไม่ทำที่ นี่ครับ คงจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอช่างสบาย ปันไดตอนนี้ช่าง กำลังทาสีฝ้า สีก็จะเป็นสี ครีม นี่ครับ ผ้าตรงฝ้าหลุม ทำให้ดู ต่อหน้าที่เรามาดูบ้านเลยครับพี่น้องครับนี่ นี่ ทาฝ้าเสร็จก็จะได้ลงกระเบื้อง สีจะได้ไม่หยดใส่กระเบื้อง ดูมาเห็นกับตาภาพสดๆ นี่ครับนี่ ตอนนี้กำลังคุยกับช่าง ว่าจะทำ ประตูหน้าบ้านราคาจะเท่าไหร่ มีหลายอย่างต้องทำอีก แล้วส่วนนี้ก็จะเป็น
เฮ็ดระเบียง
หินทราย
ตัวอย่างให้เพิ่นเบิ่ง
หินทรายใส่ประตู ใส่เสา
สร้างว่าก็ต้องใส่
นี่ครับนี่พอดี ผู้รับเหมามาพอดีกำลังคุย
ใส่คือว่าใส่จ้ะว่า